น้อย เอ จ๊ะเอ๋ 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 ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยิ้ม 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 ยิ้มเร็ว
บ๊ายบาย อยู่กรุงเทพฯ ให้เด้อ
เอาถ่ายวิดีโอ
ยิ้ม ยิ้ม วันนี้แหละ ตูนมาถึงนี่แหละถึงกันหนาวอ่ะ วันนี้เพิ่งหนาวนะ
15 องศา
เสื้อกันหนาวเลย
ใช่ เฮ้ย บอหน้าน่ะ บอหน้าดิ
อาหารมอนก๋ายน่ะ ฮ้อง เอ้ย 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 มอนมาอุ้ม
ตื่นแล้วละอ่าน ตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็งงเลย ตาเป็นอะไรอะ เย็บตาตูนเนาะ เจ้าขา วันนี้ไม่
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เจ้าขาเอ้ย
เจ้าขาครับ หนึ่ง สอง สาม ชี้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม